สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel YO My Style นะครับ วันนี้เราได้ นัดกับทาง เอ้ยไม่ใช่สิ เราได้นัดมากิน TEPPANYAKI เป็นครั้งแรกนะฮะตื่นเต้นมาก นอนไม่หลับเลยนะฮะว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไง อร่อยขนาดไหนฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยครับผมว่าเป็นยังไงบรรยากาศ นี่ บรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงคิวที่จองไว้แล้วนะฮะจัดโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยเข้าไปดูกันครั้งแรกของผมเลย ว้าว ครับ เห็นไหม น่ากินมากครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนจุดไฟฮะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับ น่ากินมาก แล้วเดี๋ยวก็ลงมือทำอย่างอื่นต่อ เชฟคล่องมากครับ อยู่แถวบ้านผมด้วย อยู่แถวพระราม2เหมือนกัน อร่อย คือดีมาก เป็นครั้งแรกกับการที่กินแบบนี้ ปกติไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยนะ อันนี้แบบ อร่อยอ่ะ
แล้วก็ราดเลยครับผม
น้ำจิ้มตัวนี้อร่อยมากเลย ตัวกลางเนี่ยอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ ยังไม่ลอง แต่ตัวนี้ดีมาก อันนี้ของลูกสาวนะฮะ ส่วนนี้ของผม น่ากินมาก แจ่มมาก ยังเหลือตั้งหลายชิ้นเนี่ย ว้าว
อันนี้จะหวานหน่อยนะครับผม
ชิ้นต่อไปที่กำลังจะขึ้นก็เป็นไก่ ยังเหลือเนื้ออีกชิ้นหนึ่งนะฮะดูนะฮะเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง
แน่นอนรัว
ดูทรงแล้วน่าจะอยู่ไม่ถึงข้าวกระเทียม ไก่ก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็ในจานยังเหลือเยอะเลยเนี่ย ต่อไปก็จะลงเนื้อแล้ว
เดี๋ยวมีโยนไข่เล็กไข่ที นี่คือเนื้อ อันนี้เนื้อหอมกุ้งครับ มันเป็นพริกไทยครับผม
ตอนนี้ ดูในรูปมันจะแบบว่าน้อยๆนะแต่ว่าของจริงมันเยอะมากมันใหญ่มากเลย
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ
ค่ะว้า
วิธีทานก็เจาะไข่แดงแล้วก็ทานได้เลยครับผม
ว ป๊าป๊าลองไหม
เดี๋ยวปุ๊บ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 โอ้โห โอ้โห
นี่ธรรมดาไปครับปุ๊บนี่
โอ้มีพริกด้วย
จึ๊บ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 นี่แล้วนี่เก็บใส่หมวกด้วยนะคะ
มีเก็บใส่หมวกด้วยเดี๋ยวก็ดูพี่ใส่หมวก พี่เอาใส่หมวกกันนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ โยนก่อนนะครับปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวก็ดู หนึ่งสอง
ลองตัวก่อนครับปุ๊บปุ๊บลองตัวก่อนนะครับปุ๊บนี่เป็นไงครับ
นี่หมุนตัวด้วย
หนึ่งสองสามไปไหนแล้วครับ จึ๊บ
เอ้
เป็นไงครับเก่งไหมครับตบมือหน่อยค่ะ
ยตบมือหน่อยตบมือหน่อย <laughs>
ให้ลองนะครับลองไหมครับ
ฮะ
ลองโยนไหมครับ
ผมลองได้เหรอ
ลองได้ครับผมแต่ มีสี่ step นะครับ ผมทำให้ดูก่อนนะครับ อันนี้หนึ่งตีนะครับสองสอดสามโยนสี่รับเรียบร้อยครับผม
โอ้ง่ายมากพี่ทำดูง่ายมากเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งตี โยนครับนี่ ลองใหม่ครับลองใหม่ครับแก้ตัวครับผม
<laughs> ตีก่อนต้องตีก่อนดิ
นี่ตีก่อน
ตีก่อนนะ
ได้ครับ
ป๊าป๊าทำค่ะ
หนึ่งสองสามนี่ นี่ เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ คุณผู้หญิงลองไหมครับไม่ลองนะครับ
ไม่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
จริงๆเราบอกว่าแค่นิดเดียวก็พอพี่
ทีเดียวก็พอนะพี่ตอนนี้คือผมอิ่มมากเลยอ่ะ คือเราจองกันมาตั้งแต่กี่โมงนะจองตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวาน
บ่ายโมงนะฮะตื่นตั้งแต่11 โมงนะครับเพื่อมากิน TEPPANYAKI โดยเฉพาะเลย
แม่ทำให้
อ่ะเดี๋ยวดูตอนนี้เชฟกำลังทำไข่ข้าวผัด
อันนี้สับก่อนนะครับเบาๆก่อนนะครับ
นะ
ไฟแล้วครับเบาๆก่อนนะ
โอ้ย โอ้โห
นี่
นี่คือเขียนว่าอะไร
I love
ตึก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 อ้าวเป็นไงคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยข้าวมันเด้งได้ไงอ่ะ
ให้มันเต้นได้ค่ะใหม่ค่ะ
เดี๋ยวดูข้าวนะเดี๋ยวดูข้าวนะ
นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ ตึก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 นี่
เฮ้ย งงเปล่า เดี๋ยวดูนะว่าเชฟเขาจะทำอะไรอ่ะ
รถไฟหรือเปล่า
ว้าว
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่เสียงดังไม่มีเสียงไม่มีเสียง
เฮ้ยแบบภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
มีเอฟเฟกต์หน่อยนี่
อ๋อมีเลเซอร์ด้วยลูก
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่
มีเลเซอร์ด้วยอ่ะ
แทนแท
โอ้โห
นแทนแทนแทนนี่สวยไหมคะ
สวยไหมลูก
นี่
สวย
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวค่ะนี
เจ๋งมากเล่ย
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
สวยไหม
ว้าวนี่มีร้องแล้วค่ะพี่แรกจะร้องไห้เลยนะคะ
ว้าว <laughs>
นี่เพิ่มไฟหน่อยค่ะ
เกิด
นี่
โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยวพี่เชฟไปส่งครับนั่งรถไฟไปส่งค่ะ
เดี๋ยวเกิดรถไฟมารถไฟมาแล้วเกิดรถไฟมา
นี่เป็นไงคะ นี่
<laughs>
เรียบร้อยครับผม
ครับ เรียบร้อยแล้วรถไฟ
พี่เชฟหมดแรงแล้วค่ะ
รถ
นี่
ขอบคุณค่ะพี่เชฟก่อนแล้ว
เสร็จค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้ว
ตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อย
เนี่ยเป็นไงคะ นี่
<laughs>
เต้นให้ดูเลยค่ะนี่เหมือนโจ๊กเกอร์ไหมครับ
เหมือนโจ๊กเกอร์ไหม
ใช่โจ๊กเกอร์ไหมครับ
เหมือนโจ๊กเกอร์ไหม
อ่า
ขอบคุณค่ะกันแล้ว